ท้ายก็มาถึงองค์พระพิฆเนศองค์ยืน ซึ่งที่นี่ก็คือ
ปางที่สาม ค่ะ
อุทยานพระพิฆเนศคลองเขื่อนนั่นเอง
อืม่
ใช
เขาบอกปางเนี่ยเป็นปางที่เราเนี่ยจะชนะหมู่มารต่าง
โอ
โอ
ๆใค้รทำธุรกิจการค้าใครที่อยากจะแบบมีความสำเร็จแบบที่ตัวเราเอง
้
ข้าราชการ
ใดๆก็ตาม
ได้หมด
ได้หมด
ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันสอบใดๆก็ตามหรือแม้กระทั่งคุณกำลังจะทำธุรกิจต่างๆแล้วอยากให้ตัวเองเนี่ยสำเร็จในทุกๆด้านคุณต้องมานะฮะในองค์ที่สามจริงวันรวมตามความเชื่อที่เรียนรู้มาเนี่ยนี่คือปางที่มีความอุดมสมบูรณ์
ในภาพ
อ่า
อ๋อ
เอาง่ายๆคุณขาพืชพันธุ์ธัญญาหารเปรียบเสมือนความอุดมสมบูรณ์
อืม
ใครมาที่นี่กราบขอพรนะคะนอกเหนือจากชนะปราบมารศัตรูหมู่มารความสำเร็จต่างๆคุณยังมีความอิ่มหนำสำราญอุดม
อุดมสมบูรณ์
สมบูรณ์ด้วย
สมบูรณ์นั่นเองไปมะ
ไปไหว้กันเถอะ ไป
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 ไหว้กันเถอะ
ไปไหว้เลย
ไปกันเลย
อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับติดตามรายการทั้งสองรายการของเราเลยทั้งกินอยู่ดีและบุญบารมีทางช่อง
บุญบารมี
BestOfLuck Channel ครับซึ่งเราจะ on air ทุกสัปดาห์ให้ทุกคนได้รู้